สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งที่นี่วิทยุจุฬาติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุล หัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก และ bizclass ดอท คอม อาจารย์ครับวันนี้เรากลับมาคุยกันปลายเดือนกันยายน อาจารย์มีทีเด็ดอะไรมาแชร์คุณผู้ฟัง
เพิ่งได้รับความกรุณาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยคณะวิทยาการการจัดการ ชวนไปคุยที่ในงาน
ฮะ
International Conference ในเรื่องของ Management Studies นะครับซึ่งเขาจัดขึ้นแล้วก็เรียนเชิญคณาจารย์ จากหลากหลายประเทศเข้ามาประชุมกันแล้วก็ ท่านคณบดีก็ติดต่อมาบอกว่าอาจารย์เอกช่วยคุยเรื่องของ Branding in the next era ให้ฟังหน่อยสิ
เออ มันก็ดูเป็นหัวข้อที่ผมว่าแค่ไม่ใช่แค่อาจารย์ด้วยกันนะคนทั่วไปก็อยากฟังเหมือนกันว่าเอายุคถัดไปหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยจะคิดจะสร้างแบรนด์แล้วหรือ
ผมก็บอกท่านคณบดีไปว่าเดี๋ยวจะเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะอาจารย์ผู้ใหญ่เต็มเลยอ่ะ
ฮะฮะ
ก็ต้องทำการบ้านเยอะหน่อยแล้วก็พยายามประมวลผลแล้วก็สุดท้ายก็พยายามอยู่หลายสัปดาห์ก็ได้ประเด็นสำคัญออกมาประมาณสี่ประเด็น ที่จะเอามาคุยที่จริงก็คุยไปแล้วที่งานแล้วก็เลยถือโอกาสเอามาย่อยเล่าสู่กันฟังในรายการของเราวันนี้ด้วยครับ
ฮะ โอ้วันนี้ Exclusive นะครับดังนั้นคลิปวันนี้เทปวันนี้ใครที่ดูผ่านโซเชียลมีเดียช่วยแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคืออะไรอาจารย์
คือ มี คำที่อันนี้ตั้งเองนะต้องขออภัยท่านนะก็ ไปเปิดใน Google อาจจะไม่เจอ
ฮะ
สี่คำนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องขออภัยเพิ่มเติมอันนี้ disclaim เป็น disclaimer ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดจริงหรือเปล่าคือเขาให้พยากรณ์อนาคตคำว่าพยากรณ์แปลว่าไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าเพราะมันยังไม่เกิด
ฮะ ฮะ อ่ะอันนี้อาจารย์เอกออกตัวแล้วว่าอาจารย์เอกพยากรณ์ในมุมมองของข้อมูลชุดปัจจุบันในฐานะนักวิชาการ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ไม่ใช่หมอปลาย
ใช่
หรือ หรือท่านอื่นที่มีเซนส์ในการมองเห็นแบบนั้น
เออทำไมเขาไม่เรียนเชิญท่านต่างๆที่เห็นอนาคตไป
<laughs> กลับมาที่
อ๋อเดี๋ยวจะไกล
เรื่องแรกเรื่องอะไรอาจารย์เออแต่ผมก็อยากไปหาครับ
เรื่องแรกเนี่ย predictive branding
ฮะ
predictive branding คือ จริงๆแล้ว marketing มีคำนี้อยู่แล้วคือ predictive marketing
อ๋อฮะ
คืออย่างนี้ครับ การที่เราได้ ได้ข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นและเยอะขึ้นและเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เราพยากรณ์ได้ ว่าเราควรที่จะต้องทำแบรนด์ยังไงได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
อืมอืม อืมอืม
ครับเอ่อ เพิ่งไปออกรายการ The Keywords ของคุณฟาโรส
ครับ
ศิษย์เก่าจุฬามา
ครับ
เขาก็บอกว่าอาจารย์ช่วยพูดคำคำหนึ่งแล้วให้พูด สี่สิบ นาทีเลย คือคำว่า Big Data
ฮะ
ครับ ผมก็ไปแล้วก็ไปคุยคุยกับคุณฟาโรสเรื่องของ Big Data ก็คุยคุยคุย ปรากฏว่า Big Data เนี่ยคุณเล็กรู้ไหมตอนนี้ Big Data ใหญ่เท่าไหร่
โอ้ยไม่รู้อาจารย์
คือสมัยคำว่า Big Data มันไม่เคยเท่ากันนะ แล้วแต่ว่าใช่ใช่คือที่คนบอกว่า
อ๋อเหรอฮะ ฮะฮะ
Big Data ใหญ่เท่าไหร่แล้วมันไม่เคยเท่ากันเนี่ย เพราะว่าเขามีมุมมอง Big Data ไม่เท่ากันเมื่อเวลาผ่านไปยุค เก้าสิบ Big Data คือหนึ่งจิกะไบต์นะ
โอ้นั้นก็สุดยอดแล้วนะ
ใช่ แต่ทุกวันนี้ซื้อไอ้ thumb drive อะไม่ควรซื้อ thumb drive ด้วยเพราะเขาไม่ใช้กันใช้ cloud แต่
ฮะ
thumb drive อันละไม่ถึงร้อยเนี่ยใช้ได้แปดจิกนะ
ฮะ
แต่แปลว่าไม่ big แล้วธรรมดามากเลย big หนึ่งจิกะไบต์น้อยมาก
และบิ๊กสมัยนี้มันเท่าไหร่อาจารย์
หนึ่งเพตาไบต์
หนึ่งเทราไบต์ผมเข้าใจว่าหนึ่งพันกิก
ใช่อ่าอันเนี้ยหนึ่งพันล้านล้านไบต์หนึ่งพันล้านล้านไบต์
โอ้เยอะมาก
ก็งงก็พยายามหารหารไปหารมาสรุปคือหนังสือประมาณ ยี่สิบ ล้านเล่ม
ฮะ
textbook ประมาณ ยี่สิบ ล้านเล่ม
นี่คือถึงจะเรียกว่าเป็น Big Data
ยี่สิบ ล้านเล่ม textbook เนี่ยผมตอนเรียนถามนิสิตในห้องเรียนบอกว่า textbook หนึ่งเล่มเนี่ยพวกหนูอ่านกันใช้เวลานานเท่าไหร่
ฮะ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเล่มที่อาจารย์ให้มาปีหนึ่งยังอ่านไม่จบ
<laughs> เอาเหมือนกันเลย
คือโอ้ยี่สิบล้านเล่มเนี่ย
<laughs> ฮะ
คือมันเท่าไหร่ไงคือมันมหาศาลขนาดนั้นแต่บังเอิญยุคนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์และระบบเนี่ยมันสามารถจะวิเคราะห์อะไรได้เยอะแยะมากมายก็เลยกลายเป็นเพตาไบต์แต่เขาบอกว่าเพตาไบต์ต่อไปก็จะเล็กนิดเดียวต่อไปมันก็จะมีความสามารถในการที่จะใหญ่ไปมากกว่านี้นั้น Big Data ไม่เคยเท่ากัน
เอ่อตามกำลังของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการประมวลผลซึ่งในวันข้างหน้าก็จะมีเรื่องคอม quantum computing และอะไรไม่รู้ต่อไป
ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่คอมพิวเตอร์ที่บ้านเนี่ยใช้ประมวลผลไม่ได้อันนั้นแหละ
ฮะ
Big Data
อ๋อฮะ
ครับประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็จะเก็บข้อมูลและประมวลผลข้อมูลได้ในทุกเรื่องทุกราวมากขึ้นในอนาคตในท้ายที่สุดเนี่ยเราจะพยากรณ์ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอเราควรตั้งราคาเท่าไหร่เราควรพูดว่าอะไร
อืม
ครับเราควรตั้งราคาเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายที่ถ้าเอาแค่ตั้งราคาอย่างเดียวเนี่ยทำได้แล้วนะ
ฮะ
เช่นเราเข้าไปในแพลตฟอร์มที่ขายห้องโรงแรมเราก็จะเข้าไปเนี่ยเราคลิกคลิกคลิกเนี่ยราคามันไม่เคยเท่ากันคลิกวันนี้คลิกพรุ่งนี้ห้องเดียวกันคืนเดียวกันราคาไม่เคยเท่ากันแปลว่ามันกำลังพยายามพยายามพยากรณ์พฤติกรรมเราว่าเราจะซื้อในราคาเท่าไหร่สูงสุด
ฮะ อ่าอ่า
อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะบอกราคามาซึ่งคนไม่ต้องไปยุ่งมันเป็นการพยากรณ์ว่าตอนนี้ราคาห้องควรจะเป็นเท่านี้คุณไม่ซื้อก็เรื่องของคุณเดี๋ยวมีคนอื่นซื้อ
ฮะ
พยากรณ์ว่าสูงสุดควรตั้งราคาเท่าไหร่แบรนด์ก็เหมือนกันงั้นในอนาคตเนี่ยมันก็จะพอได้ข้อมูลมาเยอะๆก็ต้องรู้ว่าอ๋อ คนนี้เดินเข้ามาเราควรจะพูดคำนี้มันถึงจะโดนใจเขา
อืมนี่คือ Predictive Branding
Predictive Branding แต่คนไม่เดินนี่คนเข้า website ทีนี้ง่ายเลยเพราะคนเดินเข้ามาเนี่ยเราเอาป้ายเข้าเอาป้ายออกไม่ได้แต่ถ้าเป็นเข้า website เข้าแพลตฟอร์มเข้ามาในร้านบนออนไลน์ของเราเรารู้ว่าใครเดินเข้ามาเนี่ยนะ อ๋อคนนี้เป็นคนที่ออกกำลังกายหนักหน่วงชอบออกกำลังกายจะมีข้อความที่เกี่ยวกับแบรนด์เราที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายและการออกกำลังกายการสร้างกล้ามเนื้อโผล่ขึ้นมาทันที ว่าอ๋อดีจังเลยอ่านต่อดีกว่าแปลว่าเขากำลังทำแบรนด์ที่ predict ว่าใครกำลังมาอะไรเหมาะสมกับคนที่กำลังเข้ามาได้ดียิ่งขึ้น
อืมอืมอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับในวันที่เราก็บอกว่าก็มันยังไม่เกิดขึ้นใครจะไปรู้เราไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาบ้าง
ใช่
สุดท้ายข้อมูลจะเป็นตัวบอกเรา
ใช่คือเคยยกตัวอย่างในในรายการของเราก็ขอยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเอาแบบง่ายๆเลยนะคือ Professor Sasha Liu
ฮะ
ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เนี่ยแกไปตั้งกล้องอยู่หน้าห้องคนลองชุดเลย
ฮะ
คนลองชุดออกมาปั๊บเนี่ย มาจับเสื้อจับเสื้อ กล้องมันประมวลผลระบบประมวลผลแล้วบอกได้เลยว่าคนนี้กำลังจะซื้อแล้ว
อ๋อฮะ
ให้เซลล์เดินเข้าไปพูดสองคำฉีดยาอุ้ยสวยมากเลยครับคุณพี่ซื้อเลย
อ๋อ
คือ มันประมวลว่าถ้าดึงเยอะๆดึงเยอะๆเนี่ยแปลว่ามันไม่พอดีแล้วหน้าบึ้งๆเนี่ยแปลว่าไม่ชอบ
ฮะ ฮะ
เซลล์ไม่ต้องเข้าเปลืองเวลา เมื่อไหร่ก็ตามเดินออกมาปั๊บ หล่อจังใช้ได้ยิ้มยิ้มสองทีปั๊บมันยิงสัญญาณเข้าโทรศัพท์เซลล์บอกว่าวิ่งเข้าหาลูกค้าคนนี้ฉีดยาอีกสองทีพี่หล่อมากครับอันนี้เหมาะกับพี่มากสีนี้พี่ใส่แล้วดูขึ้นมากเลยครับซื้อเลย
เออเออซึ่งซึ่งมันก็กลายเป็นว่ามันดูได้ผลกว่าการที่คนขายชมคนทุกคนที่ลองเสื้อ
ใช่
โดยที่ไม่ดูซ้ายดูขวาอะไรทั้งนั้น
แล้วถ้ามันมีห้าคน
อ่า
และมีคนขายคนเดียว
ฮะ
คำถามคือคนขายคนนี้เข้าหาลูกค้าคนไหน
อืม
ก็บอกอ๋อคนนี้ไม่ต้องเข้าคนนี้ไม่ต้องเข้าคนที่สามเข้าคนที่สี่ห้าไม่ต้องเข้างั้นคนขายจะใช้เวลากับคนที่มีสิทธิ์ซื้อคนที่ไม่ไม่มีสิทธิ์ซื้อมาลองเฉยๆเนี่ยจะไม่เข้าไปหา
ฮะ
ทำให้มีสิทธิ์เกิดยอดขายได้เยอะขึ้น นี่คือในร้านนะครับไม่ต้องออนไลน์ก็ได้งั้นในอนาคตเนี่ยเราจะมีระบบพวกนี้ในการทำแบรนด์เยอะมากเลยคือ
ฮะ
predict ว่าใครซื้อใครไม่ซื้อใครต้องพูดว่าอะไรยังไงบ้างก็เลยเกิดแนวคิดสำคัญว่า predictive branding
นี่คือข้อที่หนึ่งเองนะ
อืม
ข้อถัดไปข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเนี่ยคือ adaptive branding
อ๋อยังเป็นเรื่อง branding อยู่นะ
ใช่เพราะเอาวันนี้พูดเรื่องแบรนด์หมดเลย
หัวข้อเรื่อง branding ฮะ
adaptive branding
ผมรู้จักแต่ adaptive cruise control ในรถ <laughs> ที่มันปรับได้หยุดได้อะไรเงี้ย
แต่มันอันเดียวกันคือ
อ๋อเหรออาจารย์อ่า
คือ เอ่อ cruise control ก็คือมันคอยควบคุมต่างๆให้เราโดยการที่ปรับไปตามสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นใช่ป่ะ
ฮะฮะ
อันนี้ก็เหมือนกัน adaptive branding เนี่ยต้องคิดถึงเวลาเราเข้า Google เข้า Facebook เข้า TikTok พวกนี้เอ่อเข้า ไอ จี พอเราใช้ใช้ไปแป๊บหนึ่งมันจะเริ่ม adapt
อ่า
คือกลายร่างเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่เรากำลังหาอยู่มันจะขึ้นมาอยู่ที่หน้าเรา
ใช่
คุณเล็กโดนอะไรบ้าง
โอ้ยสารพัดอย่างอาจารย์ตั้งแต่แบบอาหารเสื้อผ้าแกดเจิตเต็มไปหมดครับ
คุณเล็กเนี่ยเป็นคนชอบกระเป๋า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
กระเป๋าก็จะขึ้นมา
ก็คุณเล็กเนี่ยเป็นคนชอบกระเป๋าหนัง
อ่ะ ใช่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 
กระเป๋าหนังก็จะขึ้นมา คุณเล็กเป็นคนชอบกระเป๋าหนังเก๋ๆ
ฮะ
กระเป๋าหนังเก๋ๆก็จะขึ้นมา คุณเล็กชอบกระเป๋าหนังเก๋ๆที่ มีวัสดุหลากหลาย ก็จะเป็นกระเป๋าหนังเก๋ๆที่มีวัสดุหลากหลายมันเรียนรู้เร็วมากเลย
อืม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 
แล้วมันโยนของจนสุดท้ายคุณเล็กซื้ออ่ะ
โอ้ยอาจารย์พูดเบาๆครับตอนนี้โทรศัพท์ผมอยู่บนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมแอบฟัง <laughs> ซึ่งหลายครั้งเราก็มักจะเป็นแบบนี้แต่นี่คือที่อาจารย์บอกมัน adaptive เราไม่ได้ adaptive เฉพาะคนเป็นกลุ่มนะคนต่อคนนี่แหละ
ใช่ มันน่ากลัวแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วในเชิงของ Marketing ใช่ไหมครับ เราเดินเราเข้าไปเดินดูสิใช้คำว่าเดิน จริงๆ เราอาจจะไม่เดินด้วยซ้ำเราเข้าไปที่ Shopee Lazada
ฮะ
คือหน้าจอมัน adapt ตามเราแล้ว
อ่ะใช่ใช่เลยใช่เลย
ก็หน้าจอมีอยู่แค่ประมาณ เก้า ช่องเนี่ย
ใช่เลย
สินค้า เก้า อย่างอยากได้หมดเลยแต่วันแรกๆที่เข้าไปนี่คืองงๆนะ
ฮะ
คือเอ๊ะงงๆสักพักหนึ่งพอเราอนุญาตให้มันรับข้อมูลจากเราได้นะ allow ที่มันมีกด allow accept เนี่ยกดปั๊บผ่านไปอีก
ฮะฮะฮะ
สองสาม วันอู้เข้าไปช้อปปิ้งลืมตัวกระเป๋าแฟบ
มันรู้เลยนะอย่างเช่นผมเปิด Lazada หรือ Shopee ของอาจารย์เอกกับผมเนี่ยเทียบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ของที่เราเคยคลิกอะไรไว้มันจำหมดแล้วมันก็เด้งเข้ามาตรงนั้น
ผมเป็นคนซื้อของสด
ฮะ
ผ่านทาง Lazada Shopee
อ๋อฮะ
คุณแม่ผมไม่มีวันซื้อของสดผ่านทาง Lazada Shopee แต่ซื้อเครื่องสำอาง แต่ผมไม่ซื้อเครื่องสำอางนี่ผมไม่ได้ใช้
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยต่างกันเยอะมากเลย คือแม่ไม่มีวันซื้อกุ้งผ่าน Lazada Shopee แต่ผมเนี่ยซื้อเพราะผมเลือกกุ้งเองก็ไม่เป็นอยู่แล้ว
อืมอืม
เออผมเลือกหมูเองไม่เป็นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคือใครอยากจะส่งอะไรก็ส่งมาเถอะ ผมไม่ได้เดือดร้อน แต่แม่ผมเนี่ยมันเรียนรู้ว่าคุณแม่เป็นแม่บ้าน ไปตลาดก็ชอบเลือกเอง เขาไม่ยอมซื้อของสด จะไม่มีวันมีของสดขึ้นมาที่ Lazada Shopee เขา
ฮะ
อืม
อันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นการปรับให้มันสอดคล้องกับแต่ละคนมันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียนการตลาดเรื่องของพวกเอ่อ personalization customization พวกนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ personalization customization เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดการ adaptive คือมันต้องคือจะ personalize ได้มันต้อง adapt ตัวเองให้เป็น
อืมอืม
คือปรับเปลี่ยน adapt มันแปลว่าปรับเปลี่ยนใช่ปะเราเรียกว่าระบบของการทำ adapt adaptive branding จะเกิดขึ้น
ฮะ
คือตอนนี้มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากลุยทางไว้แบบนี้นะ คนจะรู้สึกว่า อ๋อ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 เออเออควรทำระบบแบบนี้ และในแง่ของนักวิจัย ผมก็ยังคุยกับนักวิจัย เนื่องจากว่าตอนที่ไปพูดพูดกับนักวิจัยท่านอาจารย์ทั้งหลาย คือในขณะที่บริษัทติดตามเราแล้วส่งสินค้าที่เหมาะสมมาให้เราเนี่ย จริงๆแล้วแปลว่ามีการเก็บข้อมูลลูกค้าได้แบบติดตามลูกค้าไปเรื่อยๆนี่นะทำไมการเก็บข้อมูลในงานวิจัยอ่ะเราไม่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมเขาตลอดเส้นทางในการใช้ชีวิต แล้วเอามาวิเคราะห์ลูกค้า
อืม อืม
เออไม่ใช่แบบทำแบบสอบถามให้หน่อย สัมภาษณ์หน่อยทำแบบสอบถามหน่อย คือโลกของการทำงานจริงกับโลกของวิจัยอ่ะมันควรจะเอามา merge รวมกันได้ เราจะได้ข้อมูลที่ดีมากเลย ในการที่เราจะเข้าใจลูกค้ามากขึ้นอะอย่างเงี้ย
ฮะ
adaptive branding เนี่ยครับ เป็นยังไง ออกมาคือเมื่อกี้บอกเปิดหน้าจอไม่เหมือนกัน คนก็ซื้ออันนี้ marketing เอาแบบชัดๆ
ฮะ
branding คือเปิดขึ้นมาปั๊บสีของโลโก้อะ
อ๋อ
จะถูกใจเรา
อาจจะเปิดดูแพลตฟอร์มนี้ เฉดของอาจารย์อาจจะเห็นน้ำเงินมากกว่าผมก็ได้อ๋อเหรอฮะ
ก็เปลี่ยนวิธีคิดไปโดยสิ้นเชิง เพราะสมัยก่อนเราเรียกว่า
ฮะ
standardized branding คือ
ฮะ
แบรนด์นี้สีเหลืองธนาคารเนาะแบรนด์นี้สีเหลืองก็จะเหลือง แบรนด์นี้สีชมพูบานเย็นก็จะชมพูบานเย็น แบรนด์นี้สีน้ำเงินส้มก็ต้องน้ำเงินส้ม แบรนด์นี้สีม่วงเหลืองก็ม่วงเหลือง เขียวก็เขียวแดงอย่างเงี้ย
ฮะ
แบรนด์นี้สีฟ้าขาวก็ฟ้าขาวงั้น นี่คือแบรนด์ที่เราวางไว้เรียก standardized branding
ฮะ
ผมเป็นลูกค้าแบรนด์สีฟ้า แต่ผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินรุนแรงมากเลยอะ
อืม อืมอืม
คือ คืออย่างน้อยเนี่ยเป็นแบรนด์โลโก้สีฟ้าก็ได้ แต่อยู่บนพื้นน้ำเงินให้ผมได้ไหม
อ๋อโลโก้อาจจะเหมือนเดิมแต่องค์ประกอบอื่นหรือฟอนต์อาจจะเล่นน้ำเงินให้เราหน่อยให้เราชอบ
หรืออาจจะโลโก้เปลี่ยนก็ได้เนาะ ผมยังชอบบริษัทหนึ่งมากเลยคุณเล็กเค
ฮะ
ที ซี ขออนุญาตยกชื่อ
ฮะ
เค ที ซี บริษัทบัตรเครดิตกรุงไทยเนี่ยคือเขาออกแบบแบรนด์ไว้ดีมากนะเขาบอกว่าแบรนด์เนี่ยอยากจะใส่สีอะไรเข้าเข้าไปก็ได้ เพราะ เค ที ซี แสดงถึง ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของลูกค้า ลูกค้าชอบสีอะไรใส่สีนั้นเข้าไปเลย
อืม
โลโก้เป็นทรงเหมือนเดิม เป็นเค
ฮะ
ที ซี เป็นรูปบัตร แต่บัตรเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้ ใส่สีที่ลูกค้าชอบเลย ไม่ต้องมีสีประจำของเรา ต้องเป็นสีที่ถูกใจลูกค้า ไม่ใช่สีของเรา เขาเตรียมการเรื่อง adaptive branding แล้ว
เออนี้ดูดีใช่อันนี้ดูดีแล้วก็น่าจะทำให้หลายคนเข้าใจได้ว่าการ adaptive นี่มันเป็นยังไงนี่คือส่วนที่สอง
นี่คือเรื่องที่สอง
อ่าเรื่องที่สามล่ะฮะอาจารย์
เรื่องที่สามเนี่ยครับ เราจะเจอ virtual reality mixed reality branding
คืออะไรอาจารย์
mixed reality branding
หมายถึงว่าความจริงที่มันปะปนกันมันคืออะไรยังไงนะฮะ
คือสมัยก่อนทำแบรนด์ก็จะมานั่งคิดเรื่องของป้าย เรื่องของเอ่อการสื่อสาร เอ่อเราคิดถึงเรื่องของการวางโลโก้ฟอนต์เรื่องของสี เรื่องของโทน เรื่องของเพลงอะไรเงี้ยครับในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ต่อไปมันจะเกิด
อืมอืม ฮะฮะ
Metaverse นะ
ฮะ
พอเกิด Metaverse ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะมีโลกจริงโลกเสมือนโลกนู่นนั่นนี่ ตัวคนที่เป็นตัวจริง ตัวคนที่จะไปอยู่ในโลกเสมือน ตัวการ์ตูนของเราที่เป็นตัวเราแต่เป็นตัวตนของเราบนโลกอีกโลกหนึ่งคือคนคนหนึ่งมันจะมีอยู่หลายโลกมากเลยอะดังนั้นเนี่ยแบรนด์จะอยู่ในหลายที่
อืม ฮะ
เวลาคิดคิดแค่โลกจริงอย่างเดียวไม่ได้ต้องคิดถึงโลกอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นรอบตัวด้วย
อ๋ออันนี้น่าสนใจเทียมเพราะว่ามันจะสอดคล้องกับวันข้างหน้าที่คนจะไปอยู่กับเทคโนโลยีที่เป็น เอ อาร์ เทคโนโลยีที่เป็น วี อาร์ มากยิ่งขึ้น
อย่างผมต่อไปผมก็จะมีอวตารซึ่งอยู่บนโลกของ
ฮะ
Metaverse คือผมก็ยังอยากใส่เสื้อยี่ห้อที่ผมชอบผมอยากใส่เสื้อกั๊ก
อืมอืม
<laughs> ยี่ห้อที่ผมชอบในโลก Metaverse
ฮะ
เออสมมติผมชอบออกกำลังกายผมอยากใส่ Adidas ผมเป็นแฟนคลับ Adidas ผมควรมี Adidas อยู่ใน Metaverse ให้ตัวของผมที่อยู่บนโลกนั้นน่ะซื้อ Adidas มาใส่ให้มาใส่ได้ มีคนบอก
อ๋อ
อย่างนี้เขายอมเสียตังค์ซื้อกันเหรอ
ฮะ
คำตอบคือเอ้าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเขามีเกมเขาเล่นเกมแล้วเขายังอุตส่าห์ซื้อ skin น่ะมาใส่เกมซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ๆมาใส่ให้กับตัวการ์ตูนที่เขาเล่นอยู่การ์ตูนที่ไม่ใช่ตัวเขาเองเนี่ยเขายังยอมซื้อเสื้อผ้าราคาแพงมาใส่เลยภาษาอะไรกับการมี Metaverse ที่เป็นตัวเอง
อืมอืม
เออ ฉันเนี่ยชอบกระเป๋าหลุยส์วิกตองฉันจะซื้อกระเป๋าหลุยส์วิกตองแบบ
ฮะ
Metaverse มาให้ตัวฉันใส่บนออนไลน์มีอะไรเปล่า
อ๋อคนก็ฮือฮาใน Metaverse
ฉันอยากขับรถเทสลา รถเทสลารถเทสลาสามารถขายรถยี่ห้อเทสลาให้กับตัวใน Metaverse ได้ใช่หรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องทำรถขึ้นมาจริงๆราคาก็อาจจะไม่แพงเท่าในโลกแห่งความเป็นจริงแต่มันทำให้เกิดประสบการณ์ของแบรนด์ที่คนที่ชอบเทสลาจะเห็นเทสลาแม้จะอยู่ในโลกที่ต่างไปก็ตาม
อืม อืม
นั้นเนี่ยมันก็เป็น Mixed Reality Branding
ฮะ
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเป็นความท้าทายที่มันสลับซับซ้อนกับโลกของเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับอาจารย์อย่างเช่นถ้าเข้าไปในโลกของ Metaverse จริงๆสิ่งที่ดูสิ่งที่เห็นหรือกระทั่งที่สงสัย การบริการที่เราชอบพูด human touch เนี่ย มันจะไปเกิดใน Metaverse ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ผมคิดว่าทำได้
ฮะ
แล้วก็น่าสนใจมากเลยคุณเล็กคือยกตัวอย่าง
ฮะ
Metaverse เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยครับ อย่าว่าแต่บริการแบบ Human Touch ทั่วไปเลยหัตถการของการผ่าตัด
ฮะ
สามารถเกิดขึ้นได้คือคุณหมอใส่แว่น Metaverse คุณหมอใส่ถุงมือ ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ คุณหมอที่เยอรมนีสามารถผ่าตัดคนที่ประเทศไทย โดยใช้ถุงมือที่มีเซ็นเซอร์อย่างดีกับแว่นคือคุณหมอจะรู้สึกว่าอยู่ในห้องผ่าตัดจริงๆแล้วคุณหมอก็ทำทำหัตถการเย็บแผล
อืม อืม
ผ่าตัด จากเยอรมนีมาที่ประเทศไทยได้ในวันหนึ่ง ในโลกที่ไม่ไกลจากนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าถึงขั้นผ่าตัดรักษาชีวิตคนเนี่ยยังสามารถทำได้แบบมี
อืม
human touch โดยไม่ต้องมี human มาจริงอ่ะจะเหลืออะไร
อืม
กับเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำได้ครับ
อืม
แล้วคนที่คิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้ จะแพ้คนที่คิดว่าทำได้แล้วพยายามทำ
เออนี่นี่ก็เลยสมแล้วที่เป็น New Era ก็คือยุคถัดไปมันจะเป็นยังไง นี่คือข้อที่สาม
นี่คือข้อที่สามก็เป็น
ฮะ
Mixed Reality Branding
ฮะข้อสุดท้ายข้อที่สี่
ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นความเดือดร้อนใจของนักทำแบรนด์นักสร้างแบรนด์คือ เราจะเกิดยุคของ Automated Branding หรือการทำแบรนด์อัตโนมัติ
มันทำได้เหรออาจารย์ คือคนที่เป็นนักการตลาดหรือว่านักเรียนการตลาดก็โอ้ยทำแบรนด์มันเป็นสิ่งที่สำคัญจิตวิญญาณอนุมันจะอัตโนมัติยังไงล่ะอาจารย์
ผมเล่าให้ฟังว่า เอ ไอ เนี่ยครับ สมัยหนึ่งก็จะบอกว่าเขาทำศิลปะไม่ได้หรอก รายการของเราก็เคยพูดหลายปีก่อนแล้วมันมีงานวิจัยออกมาแล้วก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ยากมากเลยคือศิลปะ
ฮะ งานความคิดสร้างสรรค์ เอ ไอ ยังทำไม่ได้นะ
อ่าปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ย เอ ไอ เริ่มประพันธ์เพลงแล้วเรียบร้อย
ฮะ
เริ่มวาดรูปสีน้ำมัน แล้วมีคนประมูลในราคาสูงเพราะไม่รู้ว่าเป็น เอ ไอ นึกว่าเป็นคน
ฮะ
คือมันสวยอะหรือเพลงเนี่ยเขาน่าน่าตลกมากเลยคือเขาให้ เอ ไอ ประพันธ์เพลงแล้วก็ให้คนที่เป็นนักแต่งเพลงประพันธ์เพลงไงคนไง แล้วเอาไปให้คนที่เป็นนักวิจารณ์ประเมินคะแนนปรากฏว่า
ฮะ
เอ ไอ ชนะ
อืม
อ่ะก็เดือดเดือดเดือดร้อนใจอีกว่าตกลงที่บอกว่าทำไม่ได้นี่มันทำได้เช่นเดียวกันเวลาทำแบรนด์เนี่ยมันจะมีทั้งฝั่งศาสตร์และศิลป์
ฮะ
เอ ไอ ก็จะมาคิดแทนได้อะ คืออุ๊ยสีนี้ไม่ดีเอาสีนี้เปลี่ยนดีกว่าออกแบบโลโก้ออกแบบมาให้วางตรงไหนอะไรยังไงมันจะเป็นระบบออกมาออกมาเป็น brand book ได้
อืม
โดยที่คนอาจจะไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้ หรือบางทีเราไม่รู้จะวางโปสเตอร์ยังไงก็โยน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 เข้าไปอย่างทุกวันนี้
ฮะ
เราโยนโปสเตอร์ต่างๆไอ้ของต่างๆเข้าไปใน Canva ตุ้ม Canva ตัวโปรแกรม Canva ก็ออกแบบโปสเตอร์สวยๆมาให้เราตุ้ม แล้วเราก็ปรับนิดหน่อยเอาไปใช้เลย
อ่าฮะ
ครับต่อไปการทำแบรนด์การวางโครงสร้างแบรนด์ ก็อาจจะมี เอ ไอ มาแทนซึ่งเราเรียกมันว่า Automated Branding
โอ้น่าคิดเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ที่วันข้างหน้าเนี่ยเราก็อาจจะเห็นอะไรต่อมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วถ้าฟังจากที่อาจารย์พูดเนี่ยคือข้อสามกับข้อสี่มันดูเป็นเทคโนโลยีเยอะ แล้ววันข้างหน้านักสร้างแบรนด์จะไปอยู่ตรงไหนหรือมันจะไม่มีนักสร้างแบรนด์แล้วบนโลกใบนี้อาจารย์
ไม่รู้เลยอ่ะคือแต่ผมคิดว่า
ฮะ
ในวันหนึ่งเราก็เคยคิดว่า คนที่ถ่ายรูปสวย คนที่ถ่ายรูปสวยเนี่ยแล้วเข้าไปในห้อง ห้องมืดอ่ะสมัยก่อนในห้องมืดไปสะกิดฟิล์มออกมาเนี่ยคือก็คงอยู่ไปนานๆเพราะเขามีทักษะในการที่จะทำให้ภาพมันสวยขึ้นวันดีคืนดีมันก็เกิดเหมยตู
ห้าฮะ ฮะ
ของจีนแล้วก็แอปอื่นๆแล้วก็โยนรูปอะไรเข้าไปก็ได้แล้วมันก็สวยเลย แล้วพอสวยอย่างเงี้ย ใช้เวลาน้อยกว่าคือวินาทีเดียวกับคนที่เข้าไปสะกิดฟิล์มใช้เวลาสามชั่วโมง คือผมบอกยากมากเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงต้นคงจะยังอยู่ได้ ก็จะเป็นที่ปรึกษาคอยปรับแก้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในระยะยาวไม่มีใครบอกได้
อืม
ผมคิดว่า มันจะมี เอ ไอ เข้ามาแทนที่ได้อย่างดียิ่งเลย แล้วจริงๆแล้วสุดท้ายอ่ะ เราอาจจะต้องหาทักษะอื่นๆที่มากกว่าการสร้างแบรนด์ ในฐานะที่เป็นคนสร้างแบรนด์ก็ได้นะ คนที่เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยคือก็มีสองคนนั่งคุณเล็กคือแจ็คหม่า
ฮะ อืม
กับอีลอน มัสก์ขึ้นเวทีเดียวกันโหยิ่งใหญ่มากนะแจ็คหม่ากับอีลอน
อืม
มัสก์แจ็คหม่าเนี่ยมีความเชื่อว่ายังไง เอ ไอ ก็แทนคนไม่ได้
ฮะ
แต่อีลอน มัสก์พูดคำหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ ของที่อันตราย กับมนุษยชาติมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์คือ เอ ไอ
ฮะ
เพราะว่ามันจะมาแทนหมดเลย ดังนั้นไม่มีใครรู้แต่อีลอน
อืม
มัสก์ก็ว่าไว้งั้น
อืม ก็เป็นความท้าทายต่อไปทีนี้ถ้าฟังจากที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่สี่อันมันได้ข้อสรุปค่อนข้างดีแล้วแล้วคนฟังรายการเรา คนทั่วไปทั่วไปเนี่ย branding ตัวเองสำหรับ New Era ยังไงดีอาจารย์
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอามาปรับให้ง่ายแล้วก็เริ่มใช้กันเลยได้หลายอย่างนะครับ เช่นเราไม่ต้องรอ
ฮะ
Big Data หรอก แต่ว่าเราสามารถที่จะมีมุมคิดในเชิงที่จะเอา Data มาใช้
อืม
เพื่อให้เป็นประโยชน์ได้ไหม เราจะได้ predict คือเราต้อง predict เรื่องราวต่างๆ ในแง่ของความต้องการผู้บริโภคก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านเป็นร้านขายของร้านขายของชำร้านขายก๋วยเตี๋ยว ท่านสามารถเก็บข้อมูลและเอาข้อมูลมาใช้ได้บ้าง มันก็จะตรงกับเรื่องแรกคือ predictive branding
อืม
โดยที่ไม่ต้องรอระบบคอมพิวเตอร์ คือแต่อย่าอย่าคิดเองเออเอง เอาข้อมูลมาดู
ฮะ
แล้วก็จึงพยากรณ์มันจะแม่นตรงมากกว่าครับ อันที่สองคือ adaptive branding คืออย่ายึดติดมากนัก
ฮะ
ครับ คือโอ้ยโลโก้ไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้ สมัยนี้เปลี่ยนสีได้ ผิดได้
อืม
แล้วสื่อสารไปผิดเดี๋ยวค่อยแก้ สมัยนี้มัน edit ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสียเวลาทำตัวให้ adaptive มากขึ้น มีจิตใจที่เปิดมากขึ้น
อย่าไปยึดติดกับรูปแบบมากนัก
ใช่ อันนี้คือ
ฮะ
adaptive branding อันที่สามเนี่ยคือเรื่องของ mixed reality ยังไม่ต้องทำอะไร แต่ต้องเปิดใจรับเรื่อง metaverse ให้มากขึ้น
อืม
เพราะมันมาแน่ๆ
ฮะฮะ
ครับ แล้วก็ถ้าผสมหลาย ๆ อย่างรวมกันเนี่ย วันดีคืนดีเราอาจจะมีเครื่องมือใหม่ ๆ ที่สามารถทำแบรนด์แบบอัตโนมัติหรือ automated branding ขึ้นมา ก็ให้รู้ว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเราก็คงจะได้ซื้อมาใช้
อืม
ก็เหมือนกับสมัยก่อน ซี อาร์ เอ็ม มันเป็นสำหรับองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้น ทุกวันนี้
ฮะ
ซี อาร์ เอ็ม ระบบจัดการฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยหลักพันบาทต่อเดือนเราก็ใช้ได้ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวตรงบรรทัดทองเนี่ย เก็บดาวได้ เก็บแต้มได้ไม่ต้องปั๊มแล้วไง
อ๋อฮะ
ก็ซื้อระบบ
ฮะ
ซี อาร์ เอ็ม แบบที่ เอส เอ็ม อี ใช้กันเนี่ย แล้วก็ผ่านไลน์เก็บแต้มได้ครบ สิบ ชามได้ หนึ่ง ชาม โดยที่คนไม่ต้องเก็บบัตร เออต่อไปก็จะมีให้ใช้ครับ
เออ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยให้มองเป็นโอกาส มากกว่าอุปสรรค
อ่ะ
แล้วก็ทำงานได้
สุดท้าย ฮะ เอส เอ็ม อี ก็คือเปิดหูเปิดตาเปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะในโลกธุรกิจนะครับ
โดยเฉพาะเปิดหูเปิดตา
ฟังรายการของเรา
ฟังรายการเรา
<laughs> กลับมาเจอกันได้ใหม่ที่วิทยุจุฬาวันจันทร์หน้าสี่โมงครึ่งวันนี้ผมกาจันเอกลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ